สวัสดีครับผมครับ วันนี้เฮียยิ่งชวนคุยนะครับ วันนี้เราก็พูดคุยถึง เรื่องดอกทุเรียนนะครับ ในช่วงนี้นะฮะที่กำลัง จะเป็นดอก หรือกำลังสะสมเปิดตาดอกกันอยู่นะครับ วันนี้นะครับเราก็เอาภาพ ที่เราไปแก้งานให้พี่เขาเนี่ยเอามาให้ชมกันนะครับว่า ที่พี่เขาใช้ไปแล้วเนี่ย ตอนเนี้ยมันเป็นแบบไหนบ้างนะครับผมขออนุญาตเอ่ยนามนะครับพี่กบนะฮะสวนอยู่ เขื่อนหันทรายนะครับ คือ อันดับแรกเลยนะครับเดี๋ยวเราเท้าความกันก่อน นะพี่เขาเนี่ยเขาก็ใช้ สารนะครับทั้งหมดสามครั้งนะครับทางใบสองทางดินหนึ่งนะฮะแล้วก็เปิดสะสมตาดอกไปสามครั้ง นะครับแล้วก็ เปิดตาดอกอีกสองครั้งนะครับผมก็เอาไปแก้ให้เขาโดยเอาโตรันโต้ไปให้แก้ให้เขานะครับเพราะว่าของเขาเนี่ยมันจะเป็นใบซะส่วนใหญ่ ทุกต้นเลยนะครับ หลังจากที่เราไปแก้งานให้เขานะครับให้พี่เขาเนี่ยตอนนี้นะครับเราก็ เอาภาพนะครับที่เราไปถ่ายมาเมื่อวานนะครับให้มาชมกันนะครับว่าลักษณะตอนนี้มันเป็นแบบไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูรูปเก่ากันก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ดูรูปเก่า นะฮะตัวนี้ นะฮะ เป็นดอกหมดเป็นใบหมดเลย นะครับเห็นไหมครับใบทั้งนั้นเลย นะครับ ดูนะครับ ใบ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 เห็นไหมฮะ หลังจากที่ผมนะครับเอาโตรันโต้ไปส่งให้พี่เขาใช้นะครับ วันนั้นนะฮะ นะครับเห็นไหมฮะ นี่นะครับ คือ ตอนแรกเนี่ย ที่ที่เราไปทำเนี่ยมันเป็นแบบนี้ที่ผมไปดูนะมันเป็นแบบนี้นะครับใบมันเป็นแบบนี้ทีนี้นะครับผมก็เอาโตรันโต้ ตัวนี้ ไปจัดการให้เขา นะครับตอนนี้นะครับพ่นไปได้สองครั้งนะครับ แต่ นะครับสองครั้งเนี้ย ที่ผมเข้าไปดูเนี่ยความเปลี่ยนแปลงมันมี ให้เห็นนะครับไอ้ใบที่มันไหลเนี่ยนะครับมันก็หยุด นะฮะยังนิ่งเลยนะครับเกือบเกือบนิ่งแล้วนะครับนะฮะก็หยุดนะครับส่วนดอกนะครับ นะฮะมันก็เริ่มแผ่มาให้เราเห็น นะฮะเดี๋ยวไปดูรูปนะครับว่ามันเป็นแบบไหนนะครับผมไปถ่ายมาเมื่อวาน นะฮะ เห็นไหมครับ ตอนนี้ ตาดอก เริ่มมีตานะครับเริ่มมีตานะครับถ้า ฝนไม่กลั่นแกล้งนะครับมันก็อาจจะเป็นดอกให้เราได้ชื่นชมชื่นใจกันนะครับ นะฮะมาเรื่อยๆนะครับนะฮะดูเรื่อยๆนะฮะนี่ก็อีกตัวหนึ่ง นะฮะ นะครับ เห็นไหมฮะ นี่ เริ่มเริ่มให้เห็นให้เราชื่นใจนะครับเดี๋ยว พ่นรอบอีกสักสองครั้งสุดท้ายนะครับ สองรอบสุดท้ายเนี่ยผมจะใช้วิชามาร นะครับในการพ่น นะครับสูตรเดียวกับทางใต้นะครับที่เราทำกันนะฮะ สูตรเดียวกันเลยนะครับเพราะทางใต้เนี่ยฝนเขาจะหนักกว่าบ้านเรา นะฮะยังไงก็ ลองดูภาพนี้นะครับ เห็นไหมฮะ มันเริ่มจะเป็นดอกแล้ว นะครับ ดูเริ่มแล้วนะครับปนใบมาแล้ว อันนี้สองครั้งนะครับแต่รอบสุดท้ายอีกสองรอบสุดท้ายเนี่ย ผมจะใช้วิชามารเต็มๆเลยนะครับ ครับ แล้วก็ชุดนี้โตรันโต้นะครับ อีกสองรอบสุดท้ายเนี่ยเราจะใช้วิชามารกันสุดๆไปเลยนะฮะเพื่อให้ได้มันให้ให้ออกให้ดอกมันออกนะครับยังไงก็ ลองติดตามนะครับแล้วก็เอาไปใช้กันดูนะครับส่วน ลูกค้านะครับ ที่มันยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับ จะโทรมาสอบถามผมก็ได้นะครับด้านล่างนะครับแล้วก็เอาตัวโตรันโต้ไปด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมบอก ชุดวิชามารให้นะฮะรับรอง นะครับ ทะลุแน่นะฮะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับพี่ยิ่งพาทัวร์วันนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามสวัสดีครับผม